สวัสดีวัยรุ่นจิโกเมกันสำหรับคันนี้ Harley Davidson SPORTSTER 48 รถปี 2019 ค่ะลูกค้า เครื่องยนต์นะคะ 1,202 CC นะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะเพียง 7,294 ไมล์เท่านั้นค่ะ สำหรับรุ่นที่ฮิตตลอดกาลคันนี้นะคะ Harley Davidson SPORTSTER 48 ค่ะ รถปี 19 สเปค MLY นะคะ เครื่องยนต์ค่ะ 1,202 CC เป็นเครื่องยนต์ที่เลิกผลิตไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้ก็คือเลิกผลิตไปแล้วค่ะลูกค้า ของแต่งคันนี้นะคะ ท่อเป็น Vance & Hines ค่ะ กรอง HD จูน Screaming Eagle นะคะ โช้คหลังคันนี้ค่ะเป็น YSS G-TOP Sub Tank นะคะ ไฟหน้าค่ะเป็นไฟหน้า LED ของ HD นะคะ สว่างเลยค่ะ ปลอกแฮนด์เป็นของ HD ฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรก HD นะคะ พักเท้าคนขับคนซ้อนค่ะเป็นของ RSD หรือว่า Roland Sands Design ค่ะ คันเบรกเป็นของ HD ฝา Derby ฝา Timer HD เช่นเดียวกันนะคะลูกค้า รุ่นที่ฮิตตลอดกาลนะคะ เป็นรถที่ daily use มาก ๆ เลยค่ะ ขี่ใช้งานได้ทุกวันน้ำหนักเบาผู้หญิงก็ขับได้นะคะ ผ่านไปกี่ปีก็หล่อเหมือนเดิมค่ะสำหรับ 48 นะคะ นี่ค่ะ คันเกียร์ก็ RSD นะคะ ฝา Derby HD หัวกะโหลกค่ะ ฝาถังน้ำมัน Pop UP นะคะ แล้วก็มีแผ่นป้ายทะเบียนด้านข้างด้วยค่ะ สำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิม ลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ